เป็นแบตเตอร์เมาส์
ไปทำอะไรกันนะฟอนต์นะ
เอา ดากุ
ก็มีประตูอ่ะก็ทำอะไรกันนะ
บอมลุก
ไอ้คนกูมีคนเดียวเหรอ
กดอยู่กดอยู่
ต่อกูจริงๆเลย
เออซ่อมไปเปิดปลาซ่อมไป
เอ้ยขวา ซ่อม
รอคนมาเติม
ดีเบตมองอนาคตหน่อย
แลนมันตุ้ยของกู เดินเวทมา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 
กลับแล้วมันกลับแล้ว
เอ้ากูอยู่นี่ไปไหนกัน โหล เสามา เวทมาเสาเวทมา เอ็น จี โอ คืออะไรวะ
โง่
โง่
พอใส่กันหมด
เนี่ย
ขอโทษแล้วกันกูไม่รู้
แบบอย่าใส่อารมณ์ดีอย่าใส่อารมณ์
เอามาเอามาใส่ มาคอลเลอร์ไปแล้วนะหัวกะโหลก ดินเมาส์สเปซด้วย มีบอมอ่ะ
ก็เริ่มมีตัวมันอ่ะ
มันฟูดยัง
เอ่อมีลองโบโซโล่บอม
เดินมาเดินมาเอ่อดีเพสสเต็ปอัพหน่อย ลุกเสาชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งต่อมา ถอยมา
เดี๋ยวพูด
บอมเข้าบอมเข้าบอมเข้าเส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 า บอมเข้าเสา
ตั้มตั้มแท็กบอมไหมผมแท็กเบนเซิร์ฟ
เรามีคัมเปอร์หรอวะ รับ
เฮ้ย
รับฟอนหน่อย
รับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อย
เป็นแบตเตอร์เมาส์
ไปทำอะไรกันฟอนนะ
เอา ดากุ
ก็มีประตูอ่ะก็ทำอะไรกันนะ ดีเพสเตรียมโอเวอร์เดอะวอลทาง เสา ทางเสานะ เตรียมโอเวอร์เดอะวอลในห้าสี่สามสองหนึ่งกลับมา
ดักเลย
ถอยมา ระวังเคาน์เตอร์รับสวย
รับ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 หายไปหนึ่ง
ทำไมนะคิดโตไปโดนตรงนั้นตาย
เซฟแทงสเปซหน่อย
เตรียมสเต็ปอัพใหม่ดีเพส
เดฟหายไปสองแล้ว
เราไม่มีคัมเปอร์เฟไม่ได้
พี่เจมส์คอยจ่ายการ์ดรูนตรงไอ้นี่ให้หน่อย ตรงเนี้ยบันไดเนี่ย คอยจ่ายการ์ดรูน
ชาโล่หน้าประตูนะรอรอ
ฮัลโหลไก่จัดรูนการ์ดรูนอะ ตรงบันไดอะ เอ
บอมแตกน็อต บอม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 ดิเอ็นเจไม่รู้
รับเพื่อนหน่อย
เฮ้ยส่องเลยดิ ชาโลนับตัวในห้าสี่สามสองหนึ่งถอยมาถอยมาถอยมา
มันโอซีนะแต่ยังไม่โอซีเลยมีคนเลย
รับหน้ารับหน้ารับหน้ามันเจ็บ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 
โอเคเลย
บอมไม่นี่บอมลองโบมออัพนะดิดเมาส์ดิดเมาส์อยู่หลังเซิร์ฟตรงแถวตาตั้มอะตรงผมไม่เจอละ
ฝั่งโน้นสเต็ปอัพเจนเกตเตรียมรับออนไลน์หน่อย
เรารับนะเขาเตะอัพขึ้นมาเขากดรองเท้าดิเกตไปเชิญรับรับรับ
รับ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 
สี่สามไม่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 
ไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นเพน
ดีเพสเตรียมสเต็ปอัพเคาน์เตอร์เอ้ยเตรียมเกตหน้าประตูในห้าสี่สามสองหนึ่งกลับมาไว้วันนี้
เอาวิ่งเด้งครับเอาวิ่งเด้ง
บอมลองโบอยู่หลังเซิร์ฟ
เราบออยู่ซ้ายนะสองตัวสามตัวอยู่ W อ่ะอยู่ เอส
มีลองโบกับเพอร์มา
ใช่ใช่อยู่หลังเซิร์ฟอยู่หลังเซิร์ฟทางทางเวส
รับรับรอรอรอมันมองลองโบจะยิง
เตรียมเดมอนเลยลองโบทางไหน
ลองโบอยู่ตอนนี้อยู่เอตรงน็อตเวส
ดีเพสสเต็ปอัพเซาอีหน่อยลุกเซาอีในห้าสี่สามสองหนึ่งกลับมาเอบัตด้วยรับด้วยสวย
ลองโบลุก
เดี๋ยวรอเฮดบัตใหม่อีกรอบ
เมื่อกี้ตาเจ๋งลงคิดแน่เลยอะ
เนี่ยลืมอัด
สเปซไว้นะสเปซแตกแตกให้มันแตกนะ
บอมลองโบตอนนี้อยู่อยู่ทางน็อต
ดีเพสสเต็ปอัพมาเฉยๆจะเฟก
บอม
เตรียมรับด้วยนะ
ไอ้อยู่
แล้วเตรียมเตรียมรับเฮดบัตดีเพสสเต็ปอัพมาโลรับเตรียมมารับด้วยผมจะเฟกเอาแค่เพอร์มาขึ้นคนเดียวพอเตรียมเฟกในห้าสี่สามสองหนึ่งเฟก
เฮ้ยเบียเบรก
เอาวะ
เอ็งเกตจริงลุกเซาเวสในห้าสี่สามสองหนึ่งกลับมา มากลับมาเตรียมรับเคาน์เตอร์หน้าประตู
เพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อย
ฟอนหน่อยฟอนหน่อยฟอนหน่อย
มันมีแค่เอ็นเกตเดียวโอเค
ลองบออยู่
บอมเพอร์มาผมมาไว้รูปโล่ไว้นะ
เสาของเซิร์ฟ
รอรับรอรับตาสิบแปดหน่อยรอรับตาสิบแปด
ทเวสมาทเวสมาเวสมาทเวสมาทเวสมาทเวสมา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 เดินเวสเตรียมลูกเวสห้าสี่สามสอง
รับรับด้วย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 
รับหน้าด้วยแล้วเดินมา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 เดินเวสมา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 พอเริ่มมันจะตายดิวไปเตรียมรับด้วยนะเตรียมรับด้วยนะ
บอมบอม
รับเสามาเสายิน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 มาเดินเดินเดินเข้าเทอรี่ไปเดินเข้าเทอรี่ไปเดิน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 เข้าเทอรี่มาเดินมาเดินมาแล้ว
ชาโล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 
มองไปทางเวสมองไปทางเวสจะโอเวอร์เดอะวอลเร็วเร็วเร็วเดินมาเดินมาเดินมาเข้ามานะเข้ามาไม่มาเลยวะ
มันจะพูให้เราไปเล่นข้างนอกหมดเลย
เล่นได้มันมีแค่เอนเกตเดียวแต่เราแค่ระวังไอ้บอมมันเฉย
ไปไป
บอมมันบอมอัพอยู่
สเปซไว้นะสเปซไว้นะหน้าข้างหน้าระวังโดนชาโล
เรายังไม่ต้องโอที
โอซีเลยดิอย่าอย่ามาหน้าโตอย่ามาหน้าโตเรารอเฮดบัตอย่างเดียว
บอมยังไงนี่ยังมาอัพอยู่บอมลงตรงเวทเวทตรงต้นไม้
ฝั่งเวทระวัง
บอมบัฟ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 
เราเดินเวทมาเตรียมเดมอนเวทเดมอน
รับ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 
ที่หลักเจนเกตที่หลักมันเกต
รับรับรับ
รับรับรับ
กดยากกดยาก
เคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์มา
ในเราอะในเราอะในเราอะ
เหยียบออกมาเหยียบออกมาเหยียบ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 มาแล้วถอยกลับถอยกลับไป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 
ลองโบจะโดนในนี่แล้วแล้วปาดตายห่าอะไรเหี้ยใครวะน่ะ
มีดีเฟนซีฟไหมน่าจะมีอยู่เดมอนเดมอนเดมอนทางเวสมาเดมอนมาเดมอนมาไม่ทันละถอยมาโอ้คนเดียวเลยว่ะรับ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 เคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งดอกบอลชกสวยระวังเดมอนระวังเดมอนโอ้สกิลแฟนคิวแม่งสวยจัดกดเดมอนคนเดียว
ธรรมดาค่ะ
บอมอยู่ทางเวสนะ
ระวังระวังเดมอนเดินเวสมาเดมอนเดินเวสมาเดินเวสมาเดมอนเดินเวสมา หายแล้วบอก ลองโบลงกดเดมอนเลยนะ
บอมบัฟบอมบัฟบอมบัฟทางเวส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 
มามามา
บอมบัฟทางเวส
เคาน์เตอร์เสา
รับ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 
ไม่ทันเคาน์เตอร์ไม่ทันถอยมาไซโลถอยมาดีเพสสเต็ปอัพทางน็อตเวสหน่อยสเต็ปอัพน็อตเวสหน่อย
บอมอยู่ตรงอันนี้นะน็อตเวสน็อตเวสขึ้นไปทางเวสละ
แล้วเคิร์ดใจเย็นค่อยฉีดตอนนี้เกียดีกว่า
หมดถง
เตรียมกาดรูนนะเตรียมกาดรูนตรงที่เราจะลงน้ำเมจนะ
มันมามันมาเข้ามาเข้ามา
เฟกเฟกเฟก
เตรียมรับเป็นเกตจริงนะ ถือตะกี้เดฟแทงเราคะแนนเบรกวะ
วิ่งพุทขึ้นมาคนเดียวเลย เนี่ยไอเจจริง
รับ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 ด้วย
เคาน์เตอร์ในห้าสี่สามสองหนึ่งดอกมา
ลองบอมบอมลุก
ถอยมา
เดมอนกูมีคนเดียวเหรอ
กดอยู่กดอยู่
ไม่มีใครตายนะ
ตกไปเป็นตุ่มเลย
เออใจหาย
ถอยมาออกโชว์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 มา
น่าจะมีเราสองคน
เตรียมรับเตรียมรับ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 
รับ รับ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 
แล้วเตรียมเคาน์เตอร์ในห้าเอาเลยโชกในห้าสี่สามสองหนึ่งดอกที่โชกมา
เดี๋ยววิก บอมมันจะลุกบอมมันจะลุกนะ
ถอยมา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 
มีเดมอนแล้วมีเดมอนแล้ว
ถ้ามันเน้นเกตเราเมื่อไหร่
บอมมันวอล์กบอมมันวอล์กตรงน็อตเวส
ถ้าเป็นเกตเราเมื่อไหร่เราเตรียมพร้อมเลยเพราะผมจะเล่นเคาน์เตอร์อย่างเดียวมันอ่านง่าย เตรียมกระดกยาด้วยใครมียาเตรียมกระดกยารับมันแล้วก็ส่วนเฮดบัตไปเลย การ์ดรูนขึ้นด้วย
บอมยังเล่นที่เดิมอยู่นะ วอล์กละ
เตรียมนะ
มัน
มองนะมองนะ
บอมลงนะ
เฮดบัตห้าสี่สามสองหนึ่งดอกพี่ชก
แคบ
รองเท้าจะลุก
ถอยมาถอยมา อย่าเพิ่งจีเอดิกูจะเฮดบัต
ไม่เจไอ้นี่ไงบอมมันลุกพอดีกับเมนเซิร์ก
แล้วกูจะเฮดบัตมันนะเราทั้งเรารับทุกอย่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอมสแต็กอยู่เวสนะ โอ้ยไอ้เด็กเหี้ยนี่อะไรมึง
ไม่มีเดมอนนะ
ชาโร่นะลองชาโร่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยังไม่มันยังไม่มันยังไม่มียังไม่มี
ใช่ไหม
เตอร์อินมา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 อย่าเฟงนะ
บอมจะบอมมันมีแล้วนะ อยู่ข้างประตูเลยบอมอะ
เตรียมชาโลซาเวนะพร้อมรับด้วยชาโลซาเวในห้าสี่สาม
บอมอยู่ตรงน็อตเวส
กลับมา แล้วเตรียมรับ
ครับสวย
สวย
มันจะเกตที่ชก
รับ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 
ไอเชียไม่ถึง
ตายไหมไม่ตายนะ
ไม่ตายไม่ตายบอมลุกบอมลุก
นาพุทนาพุทมา
พาม <coughs> พามตายตัวนึง
บอมสแต็กอยู่เวส
นอตเวสมานอตเวสมานอตเวสมาเดมอนเตรียมขึ้นนะกูจะเอาบอมให้จบๆไป
บอมสแต็กอยู่เวสบอมสแต็กอยู่เวสเห็นปะมันมีตัวนึงอะถือเบอร์มาล้ำหน้าเห็นปะตาเจ๋งนั่นแหละบอมมัน
แล้ว
มุมนี้มองไม่เห็นวะ
ระวัง
อยู่ตรงน็อตเว
เอานะ
สแต็กอยู่ตรงหน้าประตูชาโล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 
พ่นมาพ่นมาพ่นมาทุกคนสปินมาสปินลงมาสปินมาสปินมาสปินมา
บอมมันจะลุก
ลุกเวทดีฟในห้า สี่
บอมมัน
สาม
บอมละ
สอง หนึ่งต่อมา
ข้างหลังเราโดน
โดนใครอ่ะ
โดนบอมไงบอมมันลุก
รับหน่อยรับหน่อย
ถอยเข้าไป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  เดี๋ยวแทงโหไว้
ระวังชก
เข้าไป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 
ไม่ก็
เตรียมรับนะ
รับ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 
สวยฮิวอัพก่อนฮิวอัพขึ้นมาฮิวอัพขึ้นมาฮิวอัพขึ้นมา
นาพุทน่าจะหลุดอ่ะ
ฮิวอัพก่อน ดีเลือดกูเลือดอยู่
ไปตายรีเกียมาบอมสแต็กอยู่ตรงหน้าประตู
เฮ้ยใครโดน
ขึ้นไปเป็นละ
ฮิว
ใครโดนครับ
ฮิวฮิวรถไว้หน่อย ทาโร่เป็นในห้าสี่สามสองหนึ่งดอกมา
เออ
ฮิวอัพหน่อย ฮิวอัพขึ้นมาฮิวอัพเรื่อยๆเตรียมรับ
ระวังนะระวังนะ รับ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 
เยี่ยม
ฮิวอัพไปฮิวอัพนาพุทไป
ตายละ
ตายยังวะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
บอมวอล์ก
ไม่มีนะ
ไม่เป็นไรขัดได้
ยี่สิบวิเลยนะ
สเปรย์หน่อยนะเดี๋ยวเราจะรอเฮดปั่นนะ ขัดบอมหน่อยขัดแบบขัดเลยอ่ะไม่ให้มันลงน้ำเมจอ่ะเตรียมรับ
รับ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 
ลุกซาเวสในห้าสี่สาม
บอมมันจะลุกนะ
หนึ่งดอกมาที่ชก
บอมยังอยู่ไม่วอล์กบอมยังไม่วอล์ก
อุ้ยกดผิดเนี่ย
ดีเพสที่มาเติมมา
ลิ้นพันหมดแล้วกู เดี๋ยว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  โอ้ยมึงก็ขยันต่อกูจริงๆเลย
เออซ่อมไปเปิดปลาซ่อมไป
เอ้ยขวา
ไป
ซ้อม
รอคนมาเติม
ดีเบตมองอนาคตหน่อย ดีเพสมองอนาคตหน่อยเรารอเคาน์เตอร์
เฮ้ยมันบูมันบัฟมันบัฟมันบัฟ
ผมรับเคาน์เตอร์ในห้าสี่สาม
บอมบอมนะบอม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 
หนึ่งเอามา
รอรับรอรับรอรับด้วยรอรอรับด้วย
รับด้วยรับด้วยกินยาเข้ามา
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยใครพาพาพา
ฮิวหน่อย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 
ฮิวฟอนไลน์หน่อย กัดรูนพยายามจ่ายหน้าชกไว้
ทุกคนสังเกตนะถ้าคอลเลอร์มันวิ่งมาว่าอะไรคือแม่งใจเสียเลย
เดี๋ยวบัฟหัวไหนก่อน
นากูดคอม
โคตรง่ายเลย เราเพียงเราทำหน้าที่แค่รอเฮด
จะแตก
ตายมันตายเยอะมันตายเยอะคนเจ๋งมันตายเยอะจัดเลย ไปมาห้าหกตัวเลย
เตรียมรับเตรียมรับด้วยเตรียมรับด้วย
เตรียมรับด้วย
เตรียมรับด้วย
รับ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 
รับลุกเซาเวสดีฟเซาเวสดีฟกินยามาในห้าสี่สามสองหนึ่งดอกมา เก็บไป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 บอมบอมด้วยเก็บไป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 
บอมมันตายแล้ว
อยู่อยู่หน่อยอยู่หน่อยเออเก็บไปอยู่ด้วย เก็บไป
มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
เออ เดินมาเดินมาเดินมาเตรียมรับนะเตรียมรับนะเขาเริ่มมองนะรับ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 
รับรับเลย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 
ลุกไปทางเวสในห้าสี่ สาม
ด้วยด้วย
สองหนึ่ง drop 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 หมดแล้ว
ขึ้นมา
จูอีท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 
ฟันจูขึ้นมาแล้ว
เก็บไป เก็บของให้เก็บของให้เก็บ อย่าให้แรดเก็บ เซตติ้งเลย เมาส์อัพข้างหลังเมาส์อัพเมาส์อัพเมาส์อัพอย่าเดิน เฮ้ยเครียดแล้วมันตุ้ยของกู กูไม่ให้มึงเก็บ
ธงมันทิ้งธงไว้นี่เลยวะ อ๋อกดแล้ว
เฮ้ยอย่าให้แรดเก็บดิ เจ็ดเอ็ม
เหี้ยแปดเอ็ม
เก็บของเก็บของเก็บของ เออดีแล้ว
อ่า
เซาอินมา เซาอินมาเซาอินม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 า อินมา
มันหันหัวมาทางเรานะ
อินในห้าสี่สาม สอง หนึ่งดอกมา
สวย
แล้วถอย เตรียมรับเตรียมรับถอยมานอนมานอนเล่นมาเตรียมรับด้วยเตรียมรับด้วยเดี๋ยวแทงเบรกเตรียมเบรก ให้มันโดนหลังไป นอนมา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 เรื่อยๆนอนมาเรื่อยๆเตรียมรับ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  เฮ้ยนอนมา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 แปดวิหกวิหกวิหกวิแล้วเดินเทิร์นเท้ามาเทิร์นเท้ามาเทิร์นเท้ามาเหยียบทะลุหลังมาเหยียบทะลุหลังมาเทิร์นเท้ามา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 แล้วมองนอดีทนอดีทลุงนอดีท จิริวในเราตัวเดียวจิริวมันเออ
สวย
เวทมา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 เดินเวทมาเดินเวทมาเตรียมรับอีกทีนึง ขึ้นให้กามา
ตายเยอะ
ลุกน็อตชาโลน็อตเดินมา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 กลับมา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  ไซโชมันชนอยู่ปะ
ไม่ไม่ไม่
เวทมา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 
ลองกาเชียวนะ ลองกาเชียวลองกาเชียว
มันหันมาแล้ว
เดินมานอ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 นมา นอนมาก่อนนอนมาก่อน หันมาทางเรานอนมา
คอนเลอร์ไซโชชื่อเฮอร์ชี่นะ
นอนมาก่อน
เป็นไอ้นี่ฮะ
นอนมานอน
ข้างบนไม่ตัน
บอกให้นอน มาหัวเขาเลยให้แล้วระวังโกเลม ระวังนะเตรียมรับนะ รับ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 
รับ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 
เตรียมเคาน์เตอร์ในเราเคาน์เตอร์ในเราในห้าสี่ สาม สองหนึ่งกลับมาแล้วถอยมาถอยมาไปไปลงโต๊ะไปลงให้กาวไปลงให้กาวไปลงให้กาวไป ลงให้กาวไปให้กาวไปลงให้กาวไป มาโดนเข้าหลังนี่ปะ เทค เวทมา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  กี่ดิลงวะ
โดน
เดินเวทมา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 เสาเวทเสามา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 ลงเสามาลงเสามา เสามาเสามา ดีดีเพสสเปซ
ชโลชโล
ชโลมันชโลมันชโล
เเธอนอนมาเธอนอนมาลุก ลุกนอนในห้า สี่ สาม รอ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  มองน็อตเวสนะมองน็อตเอ้ยเท้ามาเท้ามาก่อนเท้ามาก่อนเท้าก่อนมันโดนไล่หลังอยู่
ข้างบนข้างบนมี
เท้ามา
ซีซีมา
ซีซีจะเข้า
เดินเวสมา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 เรื่อยๆเวสมาเรื่อยๆเวสมาเรื่อยๆ
ซี ที วี เข้าเรา ซี ที วี จะเข้าเรา
เดินเวสมาเวสมาเวสมา เวสมา
กลับแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว ซี ที วี กลับแล้ว
ตีคู่กับไซโชเลยเฮีย
เอ้ากูอยู่นี่ไปไหนกัน โหล เท้ามา เอ้ย
มันโต้กันแล้วนะเจ๋ง
โอเค เดิน
โอเคหมีให้หน่อยดิ
อีทมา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 เดินอีทมา
ฆ่าหมีดิ
ฆ่าหมีที
อยากเล่นเมสได้เหี้ย
อ่า
ถอยมาเอ้ยเตรียมลุกนะเตรียมลุกก่อนเลยโชกนะในห้า สี่ สาม
เขาเลิกหันทางเรา
สอง หนึ่งกลับมา
กลับมาบิ๊กบิ๊ก
แล้วถอยมาถอยที่เดิมถอยได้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 เดิม รับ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 
รับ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 
กินยาด้วยกินยาด้วยสวยยูขึ้นมาลงซ้ำมา ขึ้นแล้วลงซ้ำมา เซาเวสมาเซาเวสมา เอ็น จี โอ คืออะไรวะ
โง่
โง่
พอใส่กันหมด
เนี่ย
ขอโทษแล้วกันกูไม่รู้
แบบอย่าใส่อารมณ์ดีอย่าใส่อารมณ์
เท้ามาเท้ามาไซโชเหยียบมาเท้ามาเตรียมรับนะเตรียมรับเตรียมอัปเตอร์จีนะระวังลุก
รับรับชาโลชาโล
สามสอง รอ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 
พระหายหนึ่ง
มา เลยขึ้นมาเลย
คนหนึ่งเป็ดเป็ดเอ้ยไม่ใช่พุซี่ดักชื่ออะไรวะ
อย่าให้โดนชาโลดิเดินมาเลยเดินยาวมาเลย อย่าไปมองมัน เดฟแทงมาอัพให้กูดูดูหน่อยดิมาอัพคนนึงกูอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงข้างหน้า
เดินอยู่นะ
เดินอยู่หมายความว่า
มันไม่ตีเลยเฮียซีซีกับไอเนี่ยไซโชว์
มาก่อน มาก่อน
คอลอนโตโล
นี่กิวอะไรเนี่ย อ๋อเดี๋ยวกูเข้ากิวนี้ก็ได้วะ เดินมาเดินมาทางทะเลอีทมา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  แล้วมองเวทนะมองเวทนะเดินอีทมา
โอเครู้แล้ว
เดินมาเดินเวทนะเวทเวท
เอ้ยมันเมามันเมาเมา
เวทในห้าสี่สามสองหนึ่งดอกมา
เออ แน่นตับ กูบอกเลย
เดี๋ยวแทงเดี๋ยวแทงขัดให้ด้วย เดินเท้ามาเดินเท้ามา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 
นี่เจ็บอยู่นอตอีท
มาอัพมาอัพเดินเท้ามาก่อนสปินมาสปินมาแล้วมาอัพแล้วของใครที่ได้ของเทรดให้กับแบทเทิลเมาส์เท้ามาก่อนเท้ามาก่อนไปตีคุปไปไฮเอา
เออทางเวทมากรอนกับ
ชนทางเวทเอนเกตละ
โอเคไม่ไม่ไม่ใครเทรด มาเทรดของให้กับแบทเทิลเมาส์ ไอเดฟแทงดูรอบๆให้ด้วยเสร็จยังบน เดินน้อนนะ
ตัวนี้มากระลอง
มันเอนเกตยังเตรียมลูกน้อนนะลูกน้อนในห้าสี่
หน้าเราเป็นคอลเลอร์
สามสอง หนึ่งต่อมา
แบ็คไลน์มัน
เปีย
ลงเท้ามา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 เดฟแทงคันหน่อยเดฟแทงคันหน่อย เดินมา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 
มันจะโลมันจะโล
สองวิ ข้างบนได้โชว์เนาะสเปซไว้สเปซไว้อย่าเพิ่งล้ำหน้ารับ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 เท้ามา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 
ลุก
เท้ายิดมา เท้ายิดมา
รีเจ็ครีเจ็คข้างบนรีเจ็ค
มันชนกันยัง ดูให้ด้วย
รีเจ็คมันน่าจะรอรับเราอย่างเดียว
จริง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 ไทยรักไทย
บนบนบน
มันจะ
เดี๋ยวได้เท้าไปมองเลย
ไอ้เหี้ย
เดินน้อง ดีเพชรเตะไปให้ทันหน่อย
ห่างห่างรีเจ็คนะ
ยังไม่เอ็งเกจใช่ไหม เท้ามาก่อน เดินน้อนมานอนมานอนมานอนมาเหยียบใครวะ
หนูเต็มเลยเฮีย
นอนมานอนมานอนมา กี่ดิดอะรีเจ็คอะ
จะแปลกไปนู่นแล้ว
ลุกนอตเวสในห้า สี่
ไปแปด
สองหนึ่งรอบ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 แล้วกลับมา
เป็นแคปมาก
เดี๋ยวโผล่ไว้
เอาเติมแล้ว
กลับมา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 เท้ามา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 
เปสเปสเปส
ทุกคนทุกคนทุกคนฟังกูนะสเปริส
อ้าว
ไปเลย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 
เป็นเลยเป็นอะไรกูก็ไป
เดฟแทงเดฟแทงขัดให้เพื่อนหน่อยเดฟแทงขัดให้เพื่อนหน่อย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเมาส์เลย
ขึ้นเลยเดลาส
ไปเลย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 
ไปรีใหม่อ่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายรีบเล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 ย
หาที่หลบก่อน
มันไม่มีใครชนกับมันแล้วไงมันยี่สิบสองดิสมึงบ้าหกดิสหกดิสจะไปชนมัน
ขึ้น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 
โอ้ยแต่เราไม่มีใครตายเลยนะ
ลองนะพี่หลังเป็นบอมจุดเกิดนะบอมกิกกี้
มันเกตยังเดินตามมาตามมา
มีตีกิกกี้อยู่ตรงนี้ตัวตีนึง
โอ้ข้างหน้า
ข้างหน้า
เก็บโฟเดินมาเดินมาเดินมาโอเคลุกเอาอินนะเอาอินให้นะห้าสี่สามสองหนึ่งกลับมา ถอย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 ระวังน็อตระวังน็อตระวังน็อตถอยยาวถอยยาวถอยยาวเดฟแทงโหยเพื่อน น็อตไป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 เรื่อยๆน็อตไปเรื่อยๆน็อตไปเรื่อยๆน็อตไปเรื่อยๆเดฟแทงโหยไว้ โดนนะแล้วถอยออกมาสวยน็อตมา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  น็อตมาระวังทำไมระวังทำไมโอเคสวย
เออมันมีมันมีบอมกิกกี้ข้างหลัง
น็อตใจมากเดินน็อตมาให้หมดเลยเดินน็อตมาดิคุ้มน็อตเลยดิคุ้มน็อตเลย
เดินมานี่ซิลเวอร์บอยเดินออก
มาน็อตอีมาน็อตอีมาเดินอีมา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  บนโชกเป็นใคร
ที่ที่บอมกิกกี้อะเด็
บนโชกเป็นใคร ตีเพชรยิงน้อยๆ ตีเพชรยืนข้างๆผมหน่อย เดินมาเรื่อยๆตีเพชรตามตามลายผมอะ
ดีเบคสแต็กออนเทพตาเจ๋ง
มันไหลไปไหนแล้ววะ ไอ้เกาเท้าปะ
ข้างบนข้างบน
มันเทินมันเทินมันเทินมันเก็บไว้มันเก็บไว้
ลูกอินเนี่ยห้าสี่สาม ไม่ได้ไม่ได้จะเริ่มไม่ได้ถอยได้ถอยได้ ที่เลย น็อตมาน็อตเว้นมาน็อตเว้นมา
ที่อะไร
ตายตัว
เท้ามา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 ชาโลนะชาโลเท้าในห้าสี่สามสองหนึ่งกลับมา
อีเสื้อช็อตใจเทียอะไรวะเนี่ย
น็อตมาน็อตน็อต
รีเจ็คเก็บไปแล้วรีเจ็คเก็บไปแล้ว
มาเอาก่อนมาเอาก่อนบอบเพี้ยอะไรมาเยอะ อ๋อบอบหายมาเอาก่อนมาเอาก่อน